สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอ มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกกรณีที่ไอซ์น้องไอซ์สารวัตรนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะไปออกรายการของคุณบุ๋มปนัดดา แล้วก็มีอะไรที่พูดได้น่าฟังถือว่าเป็นมือ professional ในการตอบคำถามสุดยอดมากๆ หยิบยกมาให้พี่น้องฟังกับพี่น้องขาว่าน้องไอซ์คิดอะไรก็คือไอซ์สารวัตรพูดถึงไชยพลแบบนี้ จริงหรือดังได้เพราะลุงพลอย่างที่ว่ามาฟังกันค่ะพี่น้องขาว่าสิ่งที่น้องไอซ์พูดน่าฟังแค่ไหนสุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้องขาเอามาให้ฟังค่ะ
ลุงพลเป็นยังไง
ถ้าเราทำงานกับแกมาก็อยู่กับแกก็จริงๆผมรู้จักกับแกประมาณสัก3 เดือนหลังเนาะ3 เดือนหลังที่เราไปทำข่าวผมอยู่4
อืม
เดือนเดือนแรกเนี่ยลุงพลไม่ได้ถูกปรากฏชื่อบนข่าวเลยลุงพลเป็นลุงที่ขึ้นไป เจอศพน้อง
อืม
แล้วก็ลงมาเราก็เลยมารู้จักกับแกช่วงหลังก็ถามว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับแกที่เห็นทำข่าวทุกวันเนี่ยก็รู้สึกว่าปกติมากนะก็คือใช้ชีวิตปกติไม่ได้หลบหนีไปไหน
อืม
ไม่ได้เขาอะไรจะออกนอกพื้นที่ไม่ได้คิดว่าจะเตรียมการไปไหนแถมสร้างบ้านปักหลักปักฐานที่แบบอยู่ตรงนั้น
อืม
ประมาณนั้นครับผมรู้สึกว่าปกติมาก
แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของแกที่กลายเป็นเซเลบคนหนึ่ง
ใช่ครับก็กลายเป็นคนที่มีแฟนคลับอะไรเงี้ยคือเราเริ่มเห็นที่แบบว่า มีครั้งแรกเนี่ยมันก็คือมีคนนั่งรถมาแล้วก็มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มตามข่าวเลยก็คือเห็นตามข่าวเรารายงานทุกวันก็จะเห็นว่ามันมากขึ้นจนกระทั่งแบบไปที่ไหนก็คนแบบตามไป
รู้สึกอย่างไรบ้างที่ว่าที่เขาบอกว่าคุณคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ลุงพลดัง
ผมรู้สึกผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่า คนจะดังมันก็ดังด้วยตัวของเขาเองคนจะเป็นยังไงก็เป็นด้วยตัวของเขาเองอาจจะด้วยตัวเขาโชคชะตาหรือว่าคนที่เขาไปดูแล้ว
จะไม่บอกว่าสื่อเป็นตัวนำเสนอเลยเหรอ
คือสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับในการนำเสนอเรานำเสนอข่าวแหละแต่ว่าทุกข่าวเห็นไหมฮะเรามีข่าววันหนึ่งเรามีเป็นสิบสิบข่าว
อืม
แต่ทำไมถ้ามันเหมือนเรา มันคนสองมันเป็นเรื่องของสองอย่างสื่อก็ส่วนหนึ่งสื่อนำเสนอไปถ้าไม่มีคนดูเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ไม่ได้รับการตอบสนองเพราะว่ามันมีอีกหลายข่าวที่
อืม
คนเหมือนผมยกตัวอย่างว่า13หมูป่าในอดีตผมก็ไป
อืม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 
ณตอนนั้นน่ะถามว่าเป็นคดีที่ดังไหมดังแต่มันก็ ดับไปในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็คนก็เป็นความทรงจำก็คือมาสุดแต่ด้วยระยะเวลาที่มันจบคดีเร็วไงเพราะว่าประมาณสักเดือนหนึ่งเขาก็เจอว่าเด็กปลอดภัยแล้วก็ออกมา
อืม
คดีมันเลยไม่ได้ยืดเยื้อยาวนานแต่คดีนี้กลายว่าเป็นเรื่องที่คนอยากจะรู้ว่าสุดท้ายใครทำน้องชมพู่เนี่ยครับ
การไปใช้ชีวิตในบ้านกกอกคุณได้ มีมุมมองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ผมว่า
มีมุมมองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ผมว่าส่วนหนึ่งผมเหมือนแบบไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปอยู่ต่างจังหวัดมากกว่าถ้าเกิดอันนี้ในเรื่องของส่วนตัวเลยนะก็คือเราไม่ค่อยได้ไปเราไม่ได้เติบโตที่ต่างจังหวัดเราก็ได้ไปเห็นวิถีชีวิตไปนอนอยู่บนภูทุกวันตื่นเช้ามาเห็นหมอกเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านมันนอกเหนือจากเพราะผมนอนอยู่ในพื้นที่นอนอยู่กับบ้านของชาวบ้านคนหนึ่งที่นั่นนะครับก็บ้านแม่ถอนแล้วกันคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ชีวิตเขาว่าเขากินอยู่ยังไงมันไม่มีตลาดไม่มีอะไรคนก็เดินขึ้นไปเก็บเห็ดเก็บผักหวานเก็บอะไรเงี้ยลงมากินกันนาข้าวก็
อืม
ทำกินกันเองมีอะไรก็แบ่งๆกันเงี้ยฮะจะมีรถเขาเรียกอะไรนะเหมือนรถพุ่มพวงใช่ไหมรถพุ่มพวงมาจอดตอนเย็นก็ให้ซื้อของอะไรเงี้ยจะลงเข้าเมืองอีกทีนึงก็แบบ30โลซึ่งมันก็30โลเขามันก็จะค่อนข้างที่จะไกลหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ได้เรียนรู้ชีวิตเขามากกว่าประมาณนี้
อืมอืม อืม อืม คนที่บ้านว่ายังไงบ้างคะกับการที่คน ลูกฉันหายไป4 เดือนงี้
<laughs> จริงๆแม่ ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลยนะตอนที่อยู่ตรงโน้นแม่ก็จะแบบบางทีไลน์มาบ้างว่ากลับไหมบอกว่าปกติจะไปสัก2 อาทิตย์ถ้านานๆเลย มันเริ่มไป2 อาทิตย์เป็น3 อาทิตย์เป็นเดือนเป็น2 เดือน3 เดือนจนแม่เลิกถามไปแล้วฮะว่ายังไงกลับมากรุงเทพเนี่ยก็กลับมาเหมือนกลับมามีงานที่ช่องก็กลับมาวันเดียว
เออ เออ
กลับเช้าเย็นบินกลับเลยไม่ได้แวะบ้านเลยอย่างเงี้ยก็มีแม่ก็ไม่ได้ว่าไงครับแม่ก็แล้วแต่
เออ เออ คดีวันนี้คดีมาถึงจุดที่ตำรวจส่งฟ้องแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้ว ยังต้องลงไปทำรายงานข่าวเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ไปมาแล้วครับตอนที่คดีที่มันมีการอย่างที่เราทราบกันก็คือออกหมาย
อืม
แล้วก็กลับมาก็น่าจะยังไม่ได้มีไปอีกนะครับเพราะเพิ่งกลับมา
อือฮึ
ก็คงก็จะมีน้องๆทีมอื่นๆนะครับก็จะเฝ้าอยู่ในพื้นที่ทำข่าวเกาะติดอีกผมว่าอีกก็คงไม่นานหรอกแล้วก็ คดีก็ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมในการแบบสืบสวนสอบสวนในว่ากันในชั้นศาลกันแล้วก็คงจะไปทำอีกทีนึงก็คงอาจจะเป็นช่วงที่แบบ สุดท้ายที่จะมีคำตอบว่าคำตอบนั้นจะว่ายังไงสุดท้ายใครทำกันแน่อย่างเงี้ยครับ
ถามในมุมของน้องไอซ์เอาที่ตอบได้
ครับ
คิดว่าคดีจะออกมาเป็นแบบไหน
ผมมองไม่ออกเลยนะ
คุณคือคนที่คลุกคลีอยู่ในนั้นน่ะ
ผมมองแบบนี้มากกว่าว่า คิดมากกว่าผมพยายามคิดแหละแต่คิดไม่ออก
อืม
เหมือนตอนแรกตอนที่หมายจับยังไม่ออกหมาย
เพราะคนอื่นเนี่ยเราคือคนที่ฟังข่าวนึกภาพใช่ไหม
ครับ
เราคือคนที่ฟังข้อมูลจากคนนั้นทีคนนี้ทีเราไม่รู้อะไรเป็นอะไร เราไม่ต้องการให้เกิดแพะเอาพูดตรงๆเราไม่ต้องการให้เกิดแพะเราต้องการความเป็นธรรมและความเป็นจริง เราก็เลยต้องถามคนที่ไปคลุกคลีนอนกินนอนอยู่ตรงนั้นคนคือคนที่ปีนขึ้น
ครับ
ไปกี่รอบบนเขาเนี่ย
โอ้โหผมว่า30-40 รอบครับ
โอ้
มันก็ตอบยากนะผมไม่ได้มองมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมองไม่ออกดีกว่ามองแล้วมองไม่ออกว่าคดีมันจะจบลงยังไงจะต้องมอง
ขนา ดคนที่ไม่อยู่ตรงนั้นยังมองไม่ออกด้วยเหรอ
คือด้วยที่นี่นะฮะ
เออ
ถ้าเราเคยไปเนี่ยมันเป็น
เออ
ภูผามันเป็นแบบอุทยานแห่งชาติ
เออเออ
ไม่มีกล้องวงจรปิดในยุคนั้น่
ใช
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
อืม
ไม่มีเทคโนโลยีอะไรแล้วในวันที่เกิดเหตุเป็นวันที่เหมือนชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นวันแรกนาขวัญทุกคนออกไปทำนาออกไปทำอะไรกันหมดไม่มีใครอยู่ในบ้านน้อยมาก
อืม อืม อืม
ก็เท่ากับว่ามันตัดหลายๆอย่างออกไป
มันพยานรู้เห็นอ่ะ
ที่จะทำพยานกล้องที่จะมาเป็นยืนยันแบบวิทยาศาสตร์ชัดเจนก็ไม่มี
อืม อืม
มันเลยทำให้รู้สึกว่า แล้วคดีมันจะจบยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าคดีจะพลิกไหม
ก็ ยากครับผมว่ามัน คำตอบคือยากว่าจะพลิกหรือไม่พลิกมันอยู่ที่ว่าณตอนนี้หลักฐานตำรวจมีอะไรเพราะว่าตำรวจผมก็เห็นตามข่าวเหมือนกันว่าหลักฐานมี1 2 3 4เราก็พยายามที่เราไปพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆเอามายืนยัน
อ่า อืม อืม
ไอ้ส่วนที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เนี่ยเราฟังไว้ก่อนว่ามันจะเชื่อมโยงได้ถึงตรงจุดนี้ไหม
อืมอืม
แต่ผมก็เห็นตามข่าวเหมือนกันทนายว่าอย่างนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าอย่างนี้ตำรวจก็ว่าอย่างนี้
อืม
พอมันเอามาปุ๊บตำรวจว่าก็ใช่ว่ะทนายว่าก็ใช่ว่ะทางนี่ก็ใช่ใช่ไปหมด
เออเออ ใช่ใช่เราก็จะรู้สึกอย่างนั้นเฮ้ยตำรวจก็พูดอ่ะโอ้ยก็มีผลเลย
เอ้ยมันก็ใช่นะมีเหตุผล
เออเออแต่พอชาวบ้านพูดในพื้นที่แบบเออเอออันนั้นก็ได้ใช่ ไม่รู้ สรุปคือรอชมต่อไป
ใช่ครับมันก็
ว่าคดีจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรขออย่างเดียว เอาให้ชัดเจนผิดคือผิดถูกคือถูกนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการในฐานะผู้สื่อข่าว
ใช่ครับ
อันนี้คือเห็นเหมือนกัน
ถูกต้องฮะเพราะว่าผมพูดอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมเคยพูดแล้วก็เคยพูดออกรายการ
ถูกไหมฮะ อืม
เคยพูดออก YouTube แล้วก็เคยพูดกับทุกคนที่เข้ามาถามผมแหละว่าบางคนบอกลำเอียงไหมไปทำข่าวเนี่ย
อืม อืมอืม
ผม
ไปอยู่กับลุงพลน่ะ
พูดอย่างนี้เลย
ไปใกล้ชิดรู้สึกลำเอียงเปล่าแบบตัดไม่ยอมฟังข้อมูลอื่นหรือเปล่า
คือผมในหน้าข่าวเหมือนผมอยู่กับลุงพลจริงแต่ว่า ตรงที่มันไม่ได้ออกข่าวอ่ะกับครอบครัวแม่ชมพู่ผมก็เข้าไปหาจริงๆเจอกันทักทายกันสวัสดีกันมีเบาะแสอะไรแม่ชมพู่อยู่โทรหาญาติพี่น้องชมพู่โทรหาเราเข้าได้กับทุกคนเพราะว่าเรายึดไว้เหมือนกับการเหมือนคล้ายๆเราโดนไล่อะครับถ้าเราโดนไล่เราก็ต้องยอมรับกับการที่แบบไปตรงเนี้ยเราต้องยอมรับฟังทุกคนเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราจริงๆผมไม่เคยพูดกับลุงพลแล้วก็เคยพูดกับทุกคนว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งอ่ะลุงถูกจับ
อืม
ผมก็จะต้องไปทำข่าวลุงนะ
อืม
ผมจะต้องไปขุดคุยลุงนะ
อืม
เพื่ออะไรก็เพื่อมาหาข้อเท็จจริง
อืม
ถ้าลุงผิดลุงยอมรับแต่ถ้าลุงไม่ผิดอะไรล่ะที่ลุงบอกว่ามันไม่ผิดตามที่เจ้าหน้าที่บอกณวันนี้เราก็ต้องให้ความเคารพกับตำรวจ
อืม อืม อืม
แล้วก็เคารพกับศาล
อืม
เมื่อเขาออกมาเป็นแบบนี้พิสูจน์ต่อว่าสุดท้ายลุง จะเป็นแพะหรือลุงจะเป็นคนร้ายจริงๆอันเนี้ย
อืม
ณวันนี้ก็คืออย่างที่หน้าข่าวออกบอกว่าถึงแม้ว่าหมายจับออกลุงก็ยังผู้บริสุทธิ์ สุดท้ายถ้าเกิดศาลตัดสินเมื่อไหร่อันเนี้ยลุงก็ต้อง ตอบให้ได้ว่าคำตอบมันคือยังไงผมว่าทุกคนก็เป็นอย่างนี้ผู้สื่อข่าวทุกคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ดังนั้นยอมรับไหมว่าตัวเองดังจาก คดีลุงพล
ก็ต้องผมก็ยอมรับแบบนี้ว่าดังมาจากคดีชมพู่แต่คนไปเรียกว่าเป็นคดีลุงพลจริงๆคดีเนี้ยคือคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ใช่ ชมพู่ถูกต้อง
แต่คนนะไปพูดเดี๋ยวดูข่าวลุงพลข่าวลุงพลจริงๆแล้วบอกว่าไปดูข่าวน้องชมพู่ถูกไหมฮะแต่คนไปติดเรื่องแบบว่ากรณีลุงพลผมก็ต้องยอมรับแหละว่าดังมาจากคนรู้จักแล้วก็รู้จักแบบกว้างมากขึ้นก็คงจากคดีนี้แหละเพราะว่ามันเป็นคดีที่เราไปเกาะติดนานครับ
บุ๋มเชื่อว่า คดีนี้ณวันนี้ความรู้สึกของทุกคน คงมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือหรือไม่ก็สาม แบบหนึ่งก็คือลุงพลไม่ผิด แบบหนึ่งคือลุงพลคือผิด และอีกแบบหนึ่งคือ ติดตามตอนต่อไป ดิฉันขออยู่แบบที่สาม
ผมก็เป็นแบบนั้นแหละ
แล้วพวกเราก็เป็นแบบนั้นเอาแค่เรียนรู้รับฟังข่าววิเคราะห์ทำความเข้าใจและรอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นตามกระบวนการดีที่สุดอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินอะไรอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะ
ค่ะพี่น้องคะก็หยิบยกมาให้ฟังค่ะพี่น้องว่ากับการที่น้องไอซ์เขาเป็นผู้ที่ไปอยู่ไปกินไปใกล้ไปชิดนานถึง 3-4 เดือนว่าเขาคิดอย่างไร เพราะหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันว่ากับการที่น้องไอซ์ไปอยู่ยังไงอะไรแบบนั้นแล้ว น้องเขาจะคิดอย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาก็ถือว่าเป็นการตอบที่มือ professional ในการตอบ เพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะเพราะว่าในสิ่งที่น้องคิดอะไรยังไง เพราะว่าเราก็ยังยืนยันว่าน้องเป็นผู้ที่โด่งดังอยู่ตรงนั้น ใกล้ชิดอยู่ตรงนั้น คลุกคลีกินอยู่กับลุงพลอย่างที่ว่าก็เป็นคนที่ถือว่าอยากได้คำตอบว่าสิ่งที่เขาคิดอะไรยังไง ท่านได้ฟังแล้วก็ได้คำตอบที่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเนาะในสิ่งที่หลายคนมาดามหน่อยเองก็อยากจะรู้ว่าน้องไปคลุกคลีตรงนั้นหลายหลายเดือน แล้วสรุปว่าน้องคิดอะไรยังไง ก็เป็นไปตามนั้นนะพี่น้องเนาะก็ได้กระจ่างทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะอะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นสิ่งที่สังคม อยากรู้อยากเห็นอยากรับรู้อยากได้คำตอบ มีคำตอบแล้วมาดามหน่อยจะหยิบยกมาเล่าสู่ฟังอีกต่อไปกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ